จากนั้นหิตัวแรกเนี่ยเราแปลว่าอะไรดังจะกล่าวโดยพิสดารเอกสมิงสมัยเย ในสมัยหนึ่ง เวสารี อันเมืองชื่อว่าไพศาลี พีทา เป็นเมือง มั่งคั่งพีตา เป็นเมือง แพร่ เป็นเมืองแพร่หลายแล้วก็โภชนาเป็นเมืองมีชนมากหรือเป็นเมืองมีชนมากมายอะไรก็แต่มากเฉยๆก็พอแล้วเป็นเมืองมีชนมาก แล้วก็อากินะมนุสา เป็นเมืองมีมนุษย์เกลื่อนกลนแล้ว และกริยาคุณค่าก็แปลว่า ได้เป็นแล้ว ได้เป็นแล้ว พอแล้วแปลเป็นวิกิตาธาตุว่ามีว่าเป็นควรจะแปลว่า เป็นแต่นี่คืออโหสิก็ได้เป็นแล้ว ประโยคต่อมาที่จะผิดกันก็คือผีก็ แล้วก็บอกแล้วว่าตัวประธาน จะเป็นสังขยาที่โกติจะตัวแรกแต่ตัวประธานข้างหลังเนี่ย ปกติสังขยาไงมันจะแปลก่อนไม่ได้ต้องเป็นวิสนะก็เลยมีคติยามันเป็นตัวนามแทนฉะนั้นเราต้องมองให้ออกว่า ประธานชุดแรก มันก็ได้จะถึงตรงไหนก็คือ วาเรนะกรวนตานังคติยานังเอวะสตตะสตาธิกานิสตะสสานิ อันว่าพันทั้งหลาย เจ็ด อันยิ่งด้วย107แห่งกษัตริย์ทั้งหลายนั่นเทียว ผู้กระทำอยู่ ซึ่งความเป็นแห่งพระราชา ตามวาระ ด้วยนั้นควบจะตรงตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็สตะคติยาจะ แล้วก็ต้องย้ายมาไว้หลัง เป็นลักษณะของการวางท่านเองว่า ถ้ามีจากตัวเดียว สามารถวางไว้เป็นตัวที่สองของตัวที่ควบจะ ตัวที่สองได้แต่เวลาแปลก็เหมือนเอาจากมาไว้หลังก็คือสตะคติยาจะ อันว่ากษัตริย์ทั้งหลายเจ็ดด้วย แล้วก็แปลว่าเหสงได้ มีแล้วตัทธะก็โยกอะไรมา เวสา ลิยังที่เป็นสัตมีพัฒ ในเมืองชื่อว่าไพศาลีนั้น ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องสังเกตดีๆตรงไหนประธาน ตัวแรกอยู่ถึงตรงไหน แล้วก็วิจารณะห้ามออกทั้งหลายด้วย ต่อมาประโยคต่อมาเนี่ยเป็นประโยคที่จะผิดกันต่อเนื่องเลยคืออะไร คือเขาวางประธานไว้เฉยๆแต่สังเกตดูดีๆว่าในประโยคหลังเขาจะวางกริยาอุภาคไว้นี่อเหสุง แต่ประโยคข้างหน้าเนี่ยอเหสุงไม่มีเลยฉะนั้นอเหสุงต้องขึ้นมา ทุกประโยค คือตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้มีอีก หนึ่งตัว แล้วก็ ตรงไหนอีก หมดแล้วมันมีตรงนี้อยู่แล้วตัวหนึ่ง ก็แค่นี้ฉะนั้น อาเหสุงเราต้องใส่เข้ามาตรงช่วงตรงนี้หนึ่งตัว เราจะแปลประโยคแรกก่อนปาสาทาอ่านว่าปราสาททั้งหลายตัตตกาเอวะเมียมานเท่านั้น นั่นเทียว แล้วค่อยแปลอาเหสุงก่อนอาเหสุงได้มีแล้ว เพื่อจะไปรับสัมปทานะให้ได้ถ้าเกิดเราไม่เอาแปลอาเหสุงมาเนี่ยแล้ววัฒนถายะเนี่ยมันจะสัมปทานะที่ไหนบางคนแปลโดยที่ว่า ไม่ต้องมีกิริยามารับสัมปทานะก็ได้ไม่คิดอะไรมาก ฉะนั้นต้องแปลเหสุงก่อนได้มีแล้วนี่ วัฒนถายะเพื่อ ประโยชน์แก่อัน ประทับอยู่แล้วก็เตสังก็ยกขัตติยานังเข้ามา ของกษัตริย์ทั้งหลายเหล่านั้น เนี่ยเหสุงตัวแรก เหสุงตัวต่อมาภูตาคารานิ อ่านว่าเรือนอันประกอบแล้วด้วยยอดทั้งหลายหรือว่าเรือนยอดทั้งหลาย ตัตกา นิเอวะ มีประมาณเท่านั้นนั่นเทียวเหสุงได้มีแล้ว ตัวนี้ประโยคนี้เราก็ต้องโยก เตสังวัฒนถายะมาไว้ในประโยคนี้อีกชุดหนึ่งก็คือเพื่อประโยชน์แก่ประทับอยู่ แห่งกษัตริย์ทั้งหลายเหล่านั้น และประโยคต่อมา ประโยคอเหสงสุดท้ายเขาจะมีตัวประธาน อยู่สองตัว คืออารามาจะโอกรณีจะ แล้วก็มีตัตกาวางไว้ตัวเดียวแต่ตัตกาต้องใส่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของตัวหลังด้วย อันว่าอารามทั้งหลายหรือว่าสวนทั้งหลายมีประมาณเท่านั้นนั่นเทียวด้วย อันว่าโสอันว่าสะบกรณีทั้งหลายยกตัตกามาอีกตัวหนึ่ง มีประมาณเท่านั้นนั่นเทียวด้วยแล้วก็แปลเหสูงก่อนเพื่อจะแปลแล้วก็แปลไปหาจตุถีตัวนี้ ได้มีแล้ว วิหารถายะเพื่อประโยชน์แก่ประทับอยู่อุยานังในอุทยาน ตัวนี้ถ้าแปลไม่ได้ก็ผิดอีกเยอะ ผิดอีกเยอะ แต่ประโยคต่อมา นี่สาอัปปเรนะสมเยนะ อันนี้เราก็ โดยสมัยอื่นอีกแปลก่อนได้โดยสมัยอื่นอีกเป็นตยายพัฒสามารถที่เราแปลก่อนได้ถ้าเกี่ยวข้องกับพวกสมัยนี้โดยสมัยอื่นอีก สาเวสาลีอันเมืองชื่อว่าไผ่สาลีนั้น สุภิขา เป็นเมืองมีภิกษาอันบุคคลหาได้ โดยยาก แล้วก็ทุตสาสาเป็นเมืองมีข้าวกล้าอันบุคคลหาได้โดยยาก คือหาได้นี่เพิ่มมาเองไม่มีอยู่ในคำแปล คำแปลมันแปลอะไรเป็นเมืองมีภิกษา ชั่ว หรือยากเป็นเมืองมีข้าวกล้ายากมันแปลไม่ได้ใจความมันคือต้องใส่อันบุคคลหาได้โดยยาก เป็นเมืองมีข้าวกล้าบุคคลหาได้โดยยากและเหตุอโหสิแปลสุดท้าย ได้ เป็นแล้ว ประโยคต่อมา ประธานคืออะไรทุกขตมนุสสาแปลว่าอะไร อันว่ามนุษย์ผู้ถือเอาแล้วซึ่งยาก ใช่ไหม อ่ะ ผู้ถือแล้วซึ่งยาก หรือว่า ผู้ถือแล้วซึ่งยากฉะนั้นอันนี้ดูดีๆนะ มันอาจจะจำผิดไปอาจจะจำผิด ทุกขตามนุสสาอันว่ามนุษย์ผู้ถือแล้วซึ่งยากทั้งหลาย ในไหน นี่ตถาคโยกเวสาหรือยังในเมืองชื่อว่าไพศาลีนั้น กาลังอากังสุ ได้กระทำแล้วซึ่ง กาละ ปฐมังก่อน ชาตกะโทเสนะเพราะอะไร ไอ้โทเสนะที่แปลตรงตัวเลยไม่ต้องแปลอย่างอื่นเพราะโทษคือความหิวเพราะโทษคือความหิว แล้วก็จะไปหนึ่ง ยกต่อมา ประธานอยู่นี่อมนุสสา อันว่าอมนุษย์ทั้งหลายปวิสิงสุเข้าไปแล้วนกรัง สู่เมืองอันเทนะ เพราะกลิ่น ของใครคุณปานัง แห่งซากศพทั้งหลายของใครนี่เตสังตัวนี้ก็โยกมนุษย์สานังเข้ามาเพราะว่ามนุษย์ผู้ถือแล้วซึ่งญาติในตายเนี่ยก็เตสังก็โยกมนุษย์สานังเข้ามา แห่งเพราะกิน แห่งซากศพของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น ชันติตานัง นี่ผู้อันบุคคลทิ้งแล้วอันนี้เป็นวิเศษณะของมนุษย์สานังตัวนี้เช่นกันเตสังก็ดี ชันติตานังก็ดีวิเศษณะของมนุษย์สานังตัวนี้ที่ยกมา เพราะกินแห่งซากศพทั้งหลายของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นผู้อันบุคคลทิ้งแล้วตถาก็ยกฐานนี้เข้ามาในที่นั้นๆมันควรจะเข้าโซนตรงนี้ไม่ถูกว่าชฎิตานังเนี่ยเป็นวิเศษณะของคุณปานังดีหรือว่าของมนุษย์สานังดีฉะนั้นถ้าไม่ได้แปลมา จะเข้าใจว่าชฎิตานังเนี่ยเป็นวิเศษณะของคุณปานังก็คือเพราะกินแห่งซากศพทั้งหลายอันบุคคลทิ้งแล้วในที่นั้น หรือเพราะกินแห่งซากศพทั้งหลายเหล่านั้น อันบุคคลทิ้งแล้วในที่นั้นนะถ้าไม่แปลมาก็จะไปอย่างเงี้ยถามว่ามันจะผิดไหมเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่า เขาจะมาวิเศษณะไว้ ทำไม เมื่อมีตัวนามนามอยู่ตรงนี้แล้ว ฉะนั้นเราต้องสังเกตด้วยบางครั้งมันแปลได้ เนื้อความให้แต่ต้องดูว่าวิเศษณะวางไว้เพื่อยกมาไม่ใช่ว่า มีอยู่แล้ววิเศษณะก็มีนามก็มี ใส่มาเยอะมันก็ไม่ใช่ฉะนั้น อันนี้โยกมนุษย์สารนังเข้ามาเพราะกลิ่นแห่งซากศพทั้งหลายของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นผู้อันบุคคลทิ้งแล้วอันบุคคลทิ้งแล้วในที่นั้น ประโยคต่อมา อันนี้ก็ยกมนุษย์สารขึ้นมาอีกมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลาย ยกขึ้นมาอีก อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย ตุตรา ผู้มากกว่า นี่กาลากังสุได้กระทำแล้วซึ่งกาละ อมนุษย์สุปัตเวนะ เพราะอุปัตวะแต่อมนุษย์หรือเพราะอุปัตวะอันเกิดแต่อมนุษย์ อาจจะโดนอมนุษย์กัดอะไรบ้างทำร้ายบ้างพอเข้ามาเยอะ เปลตมาอหิวาตะกะโลโคนี่ทับศัพท์เลยอันว่าอหิวาตะกะโลก อุปธิเกิดขึ้นแล้ว สัตตานังแก่ สัตว์ทั้งหลาย เพราะอะไรคุณปะคันธะปฏิกูลตายะเตสังก็ยก ใครมา มนุษย์สานัง เพราะความที่แห่งเมืองไพเพราะความที่แห่งเมืองชื่อว่าไพศาลีนั้น เป็นเมืองปฏิกูลด้วยกลิ่น แห่งซากศพของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น แห่งเมืองเนี่ยยกเข้ามาหรือเพราะความที่แห่งเมืองนั้นเป็นเมืองปฏิกูลด้วยกลิ่นแห่งซากศพของ มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น ประโยคต่อมา จะมีตีนิพยานิเป็นประธาน อ่านว่าภัยทั้งหลายสามอิติแปลว่า คือข้างในก็แปลออกกันว่าทุกตัวเลยคือเป็นเลขะและสรุปในอิติ อันว่าภัยทั้งหลายสามคืออันว่า ทุพพิกภัยอันว่า อมนุสภัยอันว่า โลกภัยหรือจะแปลได้ก็ อันว่าภัยอันเกิดแต่ภิกษาบุคคลหาได้โดยยากอันว่าภัยอันเกิดแต่อมนุษย์อันว่าภัยอันเกิดแต่โรค แล้วก็อุปัติขิงสุ เกิดขึ้นแล้วเอวัง ด้วยประการชนี้เดี๋ยวต่อมานะครับว่าเนประโยคชนะเข้ามาอันว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในเมืองโดยปกติสันนิปติตวา ประชุมมาแล้วหังสุกราบทูลแล้วราชานังกับพระราชา ยังไงอิติว่า มหาราชา ข้าแต่มหาราชข้าแต่มหาราชเจ้า ตีนี้อุปนานิ ตีนี้พยานิตรงนี้เป็นตัวประธาน อันว่าภัยทั้งหลายสามอุปนานิเกิดขึ้นแล้วอิมัสมิงนคเรใน เมืองนี้ ตัวตปัจจัยที่เป็นกริยาคุมภาคถ้าตัวประธานมันเป็นลิงวัฒนะอะไรเนี่ยมันต้องประกอบให้เหมือนกันเนี่ยเราดูสังเกตได้นี่เห็นไหม อุปนานิก็ต้องเป็น กิริยาคุมภาคของพยานิ อนาภัยทั้งหลายสามเกิดขึ้นแล้วในเมืองนี้ ประโยคนี้แหละอาจจะมีคนผิดได้ นี่ประธานก็คือเอวรูปังพยางนามะตรงนี้ ชื่อ อะไร ชื่อว่าอันว่าภัยทั้งหลายมีอย่างนี้เป็นรูป นี่ ยังไงต่อ นะ นะเอาทีหลัง ชื่ออันว่าภัยมีอย่างนี้เป็นรูปอุปนาปุพัง เป็นภัยเคยเกิดขึ้นแล้วเป็นภัยเคยเกิดขึ้นแล้วมันกุมภาคไม่ได้เพราะตัดปัจจัยไปสมัครกับปุพพะต้องแปลเป็น วิกติกตาเท่านั้น เป็นภัยเคยเกิดขึ้นแล้ว นี่ปุเพ ในการก่อนอิโตโยการโตขมาแต่การนี้ ยาวะเพียงไรสัตมาราชปริวตา แต่อันเวียนไปรอบแห่งพระราชาที่เจ็ดสัตมาพิจารณาของราชปริวัตานี่ปริวัตาจะเป็นอปาทานนยาวะฉะนั้นแปลยาวะเสร็จแล้วก็ไปหาตัวนี้เพียงไรแต่อันเวียนไปรอบแห่งพระราชาที่เจ็ด แล้วแปลโหติก่อนโหติย่อมเป็นแล้วนะสุดท้ายเลยหาไม่ได้ที่เพราะว่า เอวรูปังพยังเป็นตัวประธานเพราะภัย มีอย่างนี้เป็นรูปนะอุปปัจจติย่อมไม่เกิดขึ้น ธรรมิกะราชูนางกาลี ในการแห่งพระราชาผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อิติดังนี้ ผู้ตั้งอยู่ในธรรมเคยบอกแล้วว่ามาจากนิกะปัจจัยตัวนี้ที่แปลว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรม ในการแห่งพระราชาผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลายดังนี้ ราชาและพระราชา อะไรกิริยาตัวแรกก็นี่การิตวา ยังราชบุรุษให้กระทำแล้วสันนิปาตัง ซึ่งการประชุมซึ่งการประชุมหรือซึ่งอันประชุมได้ทั้งนั้น สัพเพสังชนานัง แห่งชนทั้งหลายทั้งปวงสันถาภารีใน ท้องพระโรงแล้วก็อาหะตรัสแล้วอิติว่าสเจทว่ามีอัตถมิกะภาโว เพราะความที่แห่งเราเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมอาทิ มีอยู่ไซตามมีคำว่าไซด้วยถ้ามีนิปปปริกับ ตุเมมะทั้งหลายวิจิรัฐะจง อะไร จงค้นดูตั้งโทสังซึ่งโทษนั้นอิติดังนี้ เวสาลีวาสิโนชนะ อาว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในเมืองไผ่สาลีโดยปกติ ทำไงวิจินตา ผลอยู่สัพพังประเวณี ซึ่ง ประเพณีทั้งปวง แล้วก็ที่สวาไม่เห็นแล้วการจิโทสังซึ่งโทษอะไรลันโย ของพระราชาปัตตวากล่าวทูลแล้วอิติว่า มหาราชา ข้าแต่มหาราชเจ้าไม่ใช่มหาบพิตรนะไม่ใช่พระ นี่พูดกับพระราชาไม่มีมหาบพิตรนะ โทสวะว่าโทษเตของท่าน นัตถิอันว่าโทษของพระองค์นัตถิยังไม่มีดังนี้ แล้วก็มันจะยิงสู้ปรึกษากันแล้วอิติว่า ประธานอยู่ไหนขึ้นตะวังดีไหม เป็นตบังดีไหมไม่ดีเพราะดูอะไร ไอยะวิพัฒน์ ประธานก็เป็นบทสมรุทั่วไปอยู่นี่แหละอยู่ในที่นี้นั่นแหละ พยังอันว่าภัยอมการของเราทั้งหลายอีกทางนี้ข้าชายะ พึงถึงบูปสมัง ซึ่งอันเข้าไปสงบวิเศษ กระถังรุโข อย่างไรหนอแรก็จะปิติดังนี้ เป็นไงข้อหนึ่งง่ายไหม
ยาวะเมื่อกี้นี่
ยาวะสัมพันธ์เข้าในกิริยาก็คือนี่ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจากนั้นเข้าในอุปนขีด เป็นภัยไม่เคยเกิดขึ้นแล้วในการก่อนแต่การนี้ปุเพเนี่ยก็เป็นการลักษมีในอุปนขีด แล้วก็ สัตมาวิเศษของราชปริวัตตา ราชปริวัตตาก็เป็นอปาทานในยาวะยาวะ ยาวะศัพท์ตัวนี้ก็เป็นกิริยาวิเศษณะในอุปนขีด เพราะว่ายังไม่แปลโหติโหติแปลสุดท้ายเลยแปลว่ารับวิกฤตตากับตัวประธานเท่านั้นอย่างอื่นเข้าในโหติไม่ได้ ยังราชบุรุษนี่คือตัวที่โยกมาเนี่ยเป็นได้ทั้งเอกะหรือพหุเราจะโยกผูกมาก็ได้โยกเอกะมาก็ได้ ก็คือเป็นคำกลางๆไง หรือว่าอยากจะใส่ว่ายังราชบุรุษทั้งหลายให้กระทำแล้วก็ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ยกมาไง เราเลยไม่ต้องเป็นต้องระบุวจนะว่าจะเอาเอกะหรือผูก โดนกินหรือ ถ้าตัดทั้งหลายออกเพราะในแบบไม่มีทั้งหลายนั่นเอง ได้อยู่ มาดู โดยอ่านก็ออกต่อกันเลยที่จริงแล้ว ผมก็ว่าตั้งใจจะออกไอ้ตรงไอ้บารมี10 ทัศเนี่ยแต่คิดว่า ออกมาน่าจะยากกว่านี้เลย ก็เลยออกต้นๆแล้วกัน ออกข้างใน รับรองเละเทะมากกว่านี้ ไม่ได้สับนั่นแหละมาดูแปลเนี่ยข้อที่สอง อันนี้วุตเตวุตเตสำนวนวุตเตเคยบอกว่าเขาจะแปลเป็นสำนวนว่า เมื่อใครพูดหรือเมื่อใครกล่าวได้เลย ฉะนั้นเราจะไม่มีคำว่าขั้นเมื่อคำว่าดังนี้ ในชนทั้งหลายเหล่านั้นหนาอันชนทั้งหลายบางพวกกล่าวแล้วอันนั้นคือเป็นสำนวนโดยพยัญชนะถ้าเป็นสำนวนโดยอ่านก็ บรรดาชนเหล่านั้นบรรดาในบทในชนทั้งหลายเหล่านั้นหนา เรานิยมใช้คำว่าบรรดา ในหนาจะไม่มีแล้วจะแปลว่าบรรดาแทนในหนาบรรดา ชน เหล่านั้น นี่ ในชนทั้งหลายเหล่านั้นหนาในหนาจะตัดทิ้งไปใช้คำว่าบรรดาแทน บรรดาชนเหล่านั้น เอกเจหิชเนหิวุตเต เมื่อชนบางพวกกล่าวว่า เห็นไหมคำว่าดังนี้อันทั้งหลายบางพวกกล่าวแล้วเมื่อชนบางพวก ประโยคลักษณะไม่มีคั้นเมื่อแล้วมีแต่เมื่อเฉยๆ เอาตัวตยพัฒน์ขึ้นมานำ แล้วก็ตามด้วยเมื่อ เอาเมื่อตามก่อนเอาเมื่อขึ้นก่อนแล้วก็เอาตยพัฒน์แปลออกไปแต่ว่าไม่ต้องออกคำว่าอันเมื่อชนบางพวกกล่าวว่า อะไรภัย ภัยขึ้นมาภัย ถึง การเข้าไปสงบวิเศษหนุนมาด้วย ถึงการเข้าไปสงบวิเศษปริกรรมเมนะด้วย ปริกรรมอายาจนายะด้วยการบวงสรวงมังคลกิริยายะด้วยการกระทำมงคล ก็จบแค่นี้แล้วตอนนี้เราขึ้นประธานมา ประธานคืออะไรชนะ ชนะก็คือชนทั้งหลายที่เป็นเอาใส่คำว่าทั้งหลาย ที่เป็นตัวเต็มแมวทอจุดชนทั้งหลาย สัพพังปิ ตังวิธิงกัตวา กระทำวิธีนั้นแม้ทั้งปวงแล้วนี่กระทำวิธีนั้นแม้ทั้งปวงแล้ว หน้าสกิสุก็ไม่อาจปฏิภาหิตุงเพื่อจะป้องกันได้หรือเพื่อจะห้าม อัญเยชนา ไม่มีอันมาก็โดนปอดิแปลได้อาจจะออกอันว่าสามารถกินปอได้เลยนะจะบอกให้ไม่มีอันว่า อัญเยชนาก็ถ้า วิเศษณสรรพนาม แปลคำว่าเหล่าได้ ตัวนามไม่ต้องออกอะไรทั้งสิ้นเลยไม่ต้องออกคำว่าทั้งหลายอีกแล้วก็คือชนแล้วอื่นชนแล้วอื่นเอวังอหังสุกล่าวอย่างนี้ว่า ชะสถาโรนี่อะไร ครู ทั้งหลายหกนี่มันก็บอกทั้งหลายอยู่แล้วครูทั้งหก มหานุภาวา เป็นผู้มีอานุภาพ มาก เตสุสัทธาเรสุ เมื่อครูทั้งหกเหล่านั้นอิทะฐานีอากตะมัตเตสุ สักว่ามาแล้วในที่นี้ฉะนั้นแปลเป็นแปลได้อัดไม่จำเป็นต้องมี สันติสุมาลักษ์ คือแปลได้เลยไม่ต้องว่ามีอยู่ไม่ต้องเอาแล้วก็คือถ้าเราไม่เป็นตัดทิ้งไปได้เลยเมื่อครูทั้งหกเหล่านั้นสักว่ามาแล้วในที่นี้ ให้ วูปัสมายะพึงเข้าไปสงบวิเศษแล้วก็ใส่บนตะปู ต่อมาปเรชนาชนเราอื่นอีก ทำไงอังสุกล่าวว่า สัมมาสัมพุทโธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโลเกอุปโน อุบัติ ปฏิบัติหรืออุบัติขึ้นแล้วในโลก ที่ ก็ โสภควาพระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นนี่มหิทธิโกมหานุภาโวแปลก่อน เป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพ มากแล้วก็ธัมมังเทเสสี ทรงแสดงธรรมซึ่งนี่ไม่มีแล้วนะประโยคสามไม่มีซึ่งแล้วนะทรงแสดงธรรม สัพพะสัตตหิตายะ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงนี่ ฮะ ได้ตรงที่แปลสรรพสัตว์หรือเปล่า มากวันนี้เขียนเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์หรือแก่สัตว์ทั้งปวง แล้วก็ตัสมิงสัตว์ตัสมิงภควติ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอิทะอากเต เสด็จมา แล้วในที่นี้เสด็จมาในที่นี้ อิมานิพยานิ ภัยไม่ต้องถ้าวิเศษณสัพพนามออกคำว่าเหล่าเนี่ยตัวนามไม่ต้องมีทั้งหลายเข้าใจไหม ภัยเหล่านี้ภัยเหล่านี้นี่มันแปลงพจนะจากวิเศษณสรรพนามได้ภัยเหล่านี้ บูปัสมังคัจฉยุง ถึงการเข้าไปสงบวิเศษแล้วก็จบโอตปู ต่อมาสเพปิโยชนาธรรมาชน แม้ทั้งปวงชนแม้ทั้งปวง เตสังชนานังวัฒนังอภินันตวา อะไรเพลิดเพลินถ้อยคำเพลิดเพลินถ้อยคำหรือยินดีก็ได้ยินดีถ้อยคำของชนเหล่านั้น หางสุกล่าวว่า เอตระหิบัดนี้หรือในเวลานี้โสภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น วิหารติประทับอยู่หางลูกโข ในที่ไหนหนอแลแล้วก็จบปตปูปนะก็ตถา ในการนั้นหรือในเวลานั้นตถาพระศาสดา อุปกัตถายะวัสสุปนายิกายะ อะไร เมื่อดิถีเป็นที่น้อมใกล้ ซึ่งการฝนหรือเมื่อใกล้ เมื่อดิถีใกล้วันเข้าพรรษา อุปกัตถายะ เข้ามาใกล้แล้ว นะ เมื่อดิถี ใกล้ วันเข้าพรรษา ใกล้มาแล้ว เมื่อดิถีใกล้วันเข้าพรรษา ใกล้มาแล้วเข้ามาใกล้แล้วนี่ แล้วก็ ปฏิญญาทัตวาทรงประทานปฏิญญานี่รัญโยพิมพิสารสะแก่พระราชาพระนามว่าพิมพิสารแล้วก็เวรุวันเนวิรติ ประทับอยู่ในพระเวรุวัน จะก็เตนะสมเยโดยสมัยนั้น ให้ มาลินามะ ลิชวี เจ้าลิชวีชื่อว่ามหาลิ แล้วก็เอามาหมดเลยพิมพิสารศาสมาธรรมีพิมพิสาเรสทิงโสตาปฏิพลังปโต ผู้บรรลุโสดาปฏิผล กับด้วยพระเจ้าพิมพิสารในสมาคมของพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็ ตัสสังเวสาริยังปริสายะสริเกนิสินโนโหติ นั่งอยู่ นั่งอยู่อยู่ออกมาจากโหติก็ได้หรือนั่งอยู่ใน สำนักของบริษัทในเมืองไผ่สาลีนั้นหรือจะนั่งก็ได้นั่งอยู่แล้วในสำนักของบริษัทในเมืองไผ่สาลีนั้น เวสาลิโนวาสิโนชนา พวกชนชาวเมืองจากนั้นผู้อยู่ในเมืองโดยปกติจะแปลว่า ชนชาวอะไรชนชาวเมืองไผ่สาลีชาวเมืองไผ่สาลี หมานตามปนากรังสัจเจตวา จัดแจงหรือตัดเตรียมเครื่องบรรณาการใหญ่ แล้วก็ วัตวากล่าวแล้วว่า ตุมเหพวกท่าน ราชานังพิมพิสารังสัญญาเปตวา นี่ทูลให้พระราชาพระนามว่าพิมพิสารทรงยินยอมแล้วหรือให้รู้ พร้อมแล้วก็ได้ใครออกสำเนียงทูลไม่ได้ก็ ยังพระราชาพระนามว่าพิมพิสารให้ยินยอมหรือให้ รู้พร้อมแล้ว สัทธรังอิทะอาเนทะจงนำพระศาสดามาในที่นี้ ดังนี้แล้วก็มีติตรงนี้อยากให้ออกคำว่าดังนี้แล้วไปนิสุส่งใครไปมหาลิงรัชวิงจากปโลหิตะปุตตังจะ ส่ง เจ้าฤชวี นามว่ามหาลิ มหาลิมหาลีเนี่ย มหาลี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 เจ้าฤชวีนามว่ามหาลิและ บุตรของปโรหิตไป ส่งเจ้าฤชวี นามว่ามหาลิและบุตรของปโรหิตไปคำว่าและนี่ออกมาจากจะสองตัวนี้ ใส่และตรงช่วงรอยต่อของจะ แต่ว่ามีแค่สองตัวเท่านั้นเราออกและตรงกลางได้เลยต่อมาเตชนาชนเหล่านั้นคันตวา ไปแล้วลัญโยปนากรังสตวา ถวายเครื่องบรรณาการแก่พระราชาแล้วก็ตั้งพระติงนิเวศตวา ทูลยังพระราชาให้ทรงทราบความเป็นเวทุวานั้น ยาจิงสุ อ่อนวอนว่ามหาราชา ข้าแต่มหาราชเจ้าตุมเห พระองค์นี่สัทธรังอัมหากังนครังเปเสธะ ขอจงส่งพระศาสดาไปสู่เมืองของข้าพงทั้งหลายเถิด ราชาพระราชาพุทธวาตรัสว่า ตุมเห วะ พวกท่าน นั่นแหละ พวกท่านนั่นแหละชาณถะจงรู้เถิดดังนี้ณสัมปติชีไม่ทรงรับแล้ว ก็จบแค่นี้ พอได้ไหม อ๋อได้สามให้ได้สามให้สุดสับกันด้วยเหรอมีไหม มาที่สาม ทำไม มันได้สามไปเลยนะ ตัตกาตัวนี้ ครับ อะไรนะ อันนี้คือไม่ใช่นะ หมายความว่าไง ตัวแยกกันมันคือยะยะคืออะไรยะยะอาคม เมื่อสระอยู่หลังสามารถลงยะอาคมได้ในที่นี้ลงยะอาคมก็เลยเป็น เยวะแต่เวลาสัมพันธ์เนี่ย เราต้องกลับคืนสภาพเดิมคือยะไม่มีเราจึงสามารถว่าเอวะสัพอวะธรณะครับกับตัตกะ ฉะนั้นตัวนี้คือยะอาคม มันคือลบทิ้งไปเหลือแค่เอวะเท่านั้น แล้วเวลาสัมพันธ์เนี่ยยะต้องถอดทิ้งเหลือแค่เอวะ ตัวแรกนี่คือเหมือนกันเนี่ยนี่จะเป็นยะอาคม ตัวที่สองอันนี้มันดูดีๆเนี่ย ให้นี่ภาษาไทยนี่เป็นอย่างไร ปูลิงภาษาโทนปูลิงนี่ภาษาไทยภาษาทั้งหลายฉะนั้นมันเป็นตัตกาแต่ตัวนี้กูตาคารานิ ตัวตัตกะก็เป็นตัตกานิบวกกับเอวะ นิเอวะอันนี้คือสระหน้าเป็นรัศสระหลังเป็นนิคะลบสระหน้ามันก็เลยเป็นตัตกานิวะเวลาคือศัพท์เดิมก็เป็นตัตกานิกับเอวะ ไม่ใช่นะไม่ใช่หาไม่ได้นะไม่ใช่นะเป็นนิ นิเท่านั้น